สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผม เอ็ม เอส ซี Channel นั่นเองนะครับผม อ่าวันนี้เราก็มาอยู่กับ One Punch Man นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดนั่นเองนะครับผมแหมหลายๆคนก็อาจจะสงสัยสิว่าผมเล่นเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับผมหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะว่าผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดด้วยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้อัดคลิปลงหรือว่าไม่ค่อยได้ live stream เกี่ยวกับเซิร์ฟนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เคยมีไลฟ์อยู่ช่วงหนึ่งก็คือไลฟ์ตอนที่เซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยมันเปิดช่วงแรกๆนะครับผมก็คือเสาร์ที่สิบของเดือนธันวานะครับผมวันเสาร์ที่สิบของเดือนธันวานะคือมันเป็นวันแรกที่เซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดเปิดนะครับผมแล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่แล้วด้วยซึ่งก็ผ่านมาแล้วประมาณสองสัปดาห์นะครับผมก็ถือว่าผมเล่นเซิร์ฟห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยมาได้ประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับผมแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับผมเป็นวันคริสต์มาสนะ ผมก็เลยจะขออวยพรคริสต์มาสนะครับผมให้กับคนดูคนติดตามของผมนะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่ช่วงแรกๆมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังคอยดูผมดูคลิปผมยังคอยติดตามผมยังคอยสนับสนุนผมนะครับมาจนถึงทุกวันนี้นะผมก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ คริสต์มาสเนี่ยผมขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับผมมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมนะผมก็ขอให้คริสต์มาสปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับผมอยู่กับครอบครัวนะครับเป็นความสุขกับครอบครัวนะครับผมประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมก็คิดคำอวยพรไม่ออกแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเริ่มมาดูคลิป ไม่ได้มาดูคลิปดิมาดู ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดของผมเลยดีกว่านะครับผมก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปอัปเดต ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดไปด้วยเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นี้สักเท่าไหร่นะครับผมถึงแม้ว่าจะเล่นมาสองสัปดาห์แล้วนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่ช่วงหลังๆนี้ปีหน้าผมก็อาจจะเริ่มมีคลิปเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นี้มากขึ้นนะครับผมเผื่อว่าเซิร์ฟเวอร์สามร้อยหนึ่งเนี่ยว่าเซิร์ฟหลักของผมเนี่ยคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับผมก็อาจจะมาทำคอนเทนต์ ไอ ดี นี้แทนนะครับผม โอเคก็ ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมใครที่เล่นอยู่นะครับผมก็พอจะรู้นะครับว่าผมเล่น ไอ ดี นี้นะครับแต่ก็หลายคนก็ที่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้ก็อาจจะไม่รู้นะครับแล้วก็เซิร์ฟนี้นะครับผมมีคนดังอยู่ด้วยคนหนึ่งก็คือพี่โปเต้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะมีอยู่หรือเปล่านะแต่ที่ผมรู้ที่ในเซิร์ฟนี้คนดังนะครับผมก็มีแค่พี่โปเต้คนเดียวนะพี่โปเต้ก็เล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม นะแล้วก็ผม แล้วก็พี่เขาก็มีกิลด์ด้วยแต่ผมก็ไม่ได้อยู่กิลด์พี่เขานะเพราะว่าผมสร้างกิลด์ของผมเองนะครับผมคือผมอยากลองสร้างกิลด์ของผมเองดูไงอยากรู้ว่าจะมีคนเข้าหรือเปล่านะครับผมแล้วก็อันดับของผมในเซิร์ฟเวอร์ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สามร้อยสี่สิบเก้านะถือว่าห่างไกลพอสมควรนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยดันพลังสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะเพราะว่าผมคิดว่าผมน่าจะดันพลังสู้คนอื่นเขาไม่ได้อยู่แล้วดูอันดับหนึ่งดีพลังเจ็ดแสนสองเข้าไปแล้วนะครับผมผมก็ไม่น่าจะดันสู้พลังสายเติมได้แล้วผมก็เลยไม่ดันดีกว่าแบบเอาเล่นเอาชิลเล่นเอาฮาเฉยๆนะครับผมถึงแม้ว่าจะเติมเซิร์ฟนี้ไปประมาณทั้งหมดห้าวันก็รวมกันประมาณสามร้อยบาท ผมเติมเซิร์ฟนี้ไปแค่สามร้อยบาทนะนอกนั้นผมก็ไม่เติมละแค่เอาของม่วงเฉยๆนะครับโอเคก็พลังของผมก็มีอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบสี่นะครับผมเลเวลอยู่ที่ห้าสิบแปดนะก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะดันถึงห้าสิบเก้าได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวละครกันเลยดีกว่าว่าผมมีตัวละครอะไรบ้างนะครับผมหลังจากที่เล่นมาได้สองสัปดาห์ ซึ่งตัวละครของผมนะครับผมก็จะมีตามนี้นะครับผมมีคิงนะครับผมมีแทงท็อปมาสเตอร์มีโซนิกนะครับมี ซอมบี้แมนโจเซ่เด็กแล้วก็ไอ้พวกใต้ดินโบลอสจีโฟแล้วก็ มิทันแบทนะครับผมส่วนมากก็จะมีแต่ตัวแจกฟรีนะตัวที่ไม่แจกฟรีก็จะมีประมาณนี้มีคิงมีแทงท็อป มีซอมบี้แมนมีโจเซ่มีเด็ก มี จี โฟ นะครับผมที่ผมไม่ได้แจกฟรีนะคือได้จากการสุ่มนั่นเองนะครับผมก็ตัวที่ดีๆที่ผมคิดว่าควรที่จะปั้นเนี่ยก็น่าจะมีแค่คิงมีโซนิกมีซอมบี้แมนมี โจเซ่แค่นี้แหละที่ผมคิดว่าในดีผมเนี่ยควรปั้นแบบให้แบบให้สุดๆไปเลยนะครับผมแต่ตัวอื่นก็ไม่ค่อยจะเท่าไหร่ละแทงท็อปพวกนี้เด็กพวกนี้ใต้ดินโบลอสจีโฟ เมทัลแบทเนี่ยไม่ค่อยน่าปั้นละเออผมก็จะปั้นอยู่ประมาณน่ะปั้นให้มันสุดๆไปเลยก็มีอยู่ประมาณสี่ตัวนี่แหละนะครับผมก็ประมาณนี้นะก็ไม่ค่อยจะมารีวิวรายละเอียดสักเท่าไหร่ก็อุปกรณ์ก็ยังมีของม่วงอยู่ประมาณ เก้าชิ้นนะครับผมเท่าที่ผมนับมาก่อนที่จะอัดคลิปนะก็มีประมาณเก้าชิ้นนะครับผมของก็ ไม่ค่อยใส่แบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ของฟ้าก็ถือว่าเต็มแล้วแต่ของม่วงก็ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มารีวิว ไอ ดี นี่นะก็แค่มาอัปเดตเฉยๆนะครับผมไว้ว่าจะมารีวิวทีหลังนะหลังจากที่ ไอ ดี นี้นะครับผมมีพลังถึงหนึ่งล้านนะผมก็จะ มาทำคลิปรีวิว ไอ ดี ลองห้าหนึ่งเจ็ดของผมนะครับก็รอถึงหนึ่งล้านก่อนนะผมก็จะมารีวิวนะครับโอเคก็แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมซึ่งเกมเนี่ยก็ได้ เพิ่มกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับผมซึ่งก็คือเทศกาลหิมะนะครับผมก็จะมีของรางวัลมากมายนะครับผมก็ซึ่งเป็นของที่คุ้มค่ามากสำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟใหม่นะครับผมเป็นอะไรที่แบบคุ้มค่ามากแต่ถ้าเป็นเซิร์ฟเก่าก็ถือว่าคุ้มพอสมควรนะถ้าเล่นเพราะว่ามันก็แบบมี เนี่ยมีของรางวัลมากมายนะครับผมโดยเฉพาะเซิร์ฟใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยนะครับผมโดยเฉพาะเนี่ยพวกของทองพวกเศษเนี่ยอุปกรณ์สีม่วงพวกตำรา skill อะไรพวกนี้มันคุ้มมากเลยนะสำหรับเซิร์ฟใหม่นะครับผมก็แนะนำให้เล่นนะแบบไม่ต้องแบบเพราะว่าเซิร์ฟใหม่เนี่ยพวกกระป๋องม่วงเนี่ยมันก็เอาไปลงแค่พวกท้าสู้ราชาใช่ไหมส่วน skill ทักษะพวกนี้มันก็ต้องฟาร์มตอนที่เลเวลหกสิบสองก่อนซึ่งตอนนี้ แบบเซิร์ฟใหม่ๆเซิร์ฟแบบยังเปิดได้ไม่ถึงสองสัปดาห์ก็เลเวลมันก็ยังไม่ถึงแบบ หกสิบสองอยู่ละนะก็สามารถเอากระป๋องม่วงมาลงตรงนี้ได้นะครับผมเพราะว่าผมว่าคุ้มพอสมควรนะคือแบบถ้ายังไม่ถึงเวลหกสิบสองพวกนี้ก็ ถ้ากิจกรรมพวกนี้มันมาก็แนะนำให้เอามาเล่นตรงนี้ก่อนนะครับผมถึงแม้ว่า พวกของทองที่มันเป็นกล่องแบบนี้มันต้องเปิดตอนเวลหกสิบเนี่ยเราก็ยังสามารถดองไปก่อนได้พอเวลหกสิบปุ๊บเราก็เปิดแล้วเราก็จะสามารถดันพลังได้รัวๆเลย นะครับผมแล้วก็พวกหน้าสองหน้าสามหน้าสี่เนี่ยอุปกรณ์มันก็ดีเหมือนกันเรื่องของรางวัลมันก็ดีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นพวกเนี้ย ไอหีบเลือก costume เนี่ยแล้วก็มี หีบแผ่นวีนะครับว่ามีหีบเลือก costume ด้วยนะครับผมหีบเลือก costume นี่ก็คือเป็นของทองนะครับผมคือสามารถเปิดได้เลยนะแบบไม่ต้องรอเวลหกสิบจะเวลหนึ่งเวลสองเวลสามเวลสี่ยังไงก็เปิดได้ถ้ามีไอ้กล่องนี้นะครับผมมันไม่แบบมันไม่จำกัดเลเวลเหมือนในกล่องนี้นะคือกล่องแบบเนี้ยมันเปิดได้เลยนะครับ อ่าเท่าที่ผมเข้าใจนะคือมันสามารถเปิดได้เลยไม่ต้องรอเวลหกสิบนะครับผมส่วนหน้าสามก็จะมีพวกนี้พวก rune พวกอะไรพวกนี้นะครับผม มีอุปกรณ์เหมือนเดิม แล้วก็มีพวกของม่วง มีดาการ์ดดาวอะไรพวกนี้ก็ถือว่าดีนะครับผมก็ใครที่เล่นสายฟรีอยู่ ไม่ได้สายฟรีดิ ใครที่เล่นเซิร์ฟใหม่นะครับผม หรือว่าสายฟรีนี่แหละ ก็เล่นได้นะครับผม แล้วก็แนะนำให้เล่นด้วย แนะนำให้เอากระป๋องม่วงมาลงกับกิจกรรมนี้ ซึ่ง เนี่ยแล้วก็มีของรางวัลอีกมากมายมีตั๋วดำมีตั๋วอาวุธ มีการ์ดคืนค่าที่หายากๆนะครับผม ส่วนวิธีการเล่นกิจกรรมนี้นะครับ มันก็จะมีรถกระเช้านะครับผม ก็ให้เราสู้กับตัวละครแบบที่มันจะเป็นตามกระเช้ากระเช้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ส่วนของรางวัลมันก็จะมีแบบพวกแบบการ์ดรูปร่างของตัวละครที่เราสู้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีโก มีหิมะนะครับผม เอาไว้ไปสุ่มกิจกรรมนะ แล้วก็มีโซของตัวละครที่เราได้สู้นะครับ แล้วก็ไอ้พวกลานหิมะเนี่ยก็จะเป็นตาม basic ของกิจกรรมของเกม One Punch Man เลยก็คือเป็นการเอากระป๋องม่วงเนี่ยมาฟาร์มนะครับผม เพื่อที่จะเอาเนี่ยเอาไอ้พวกเนี้ยไอ้หิมะเนี่ยไปสุ่มของฟุบุกินะครับผม ไปสุ่มไปแลกของไปอะไรพวกนี้นะครับผม ซึ่งผมก็มองว่ามันคุ้มนะครับ ก็แนะนำให้เล่นนะ ใครที่เป็นสายฟรีอยู่หรือว่าสายใหม่เซิร์ฟใหม่อยู่ก็ แนะนำให้เล่นนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่า แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับผมผมก็ขอฝากกิวผมด้วยนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมซึ่งชื่อกิวก็ชื่อว่า เอ็ม เอส ซี ที เอช นะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังหาคนเข้ากิวอยู่นะครับ ใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดอยู่ก็สามารถมาขอเข้ากิวผมได้นะครับผม ตอนนี้กิวผมขาดคนอยู่อีกตั้งหกคนนะครับ ก็ขอแค่ on ทุกวันนะครับผม แล้วก็ช่วยกันตีบอสด้วยนะครับ ถ้าไม่ on เกินสองวันผมจะเตะ ขออนุญาตเตะออกกิวนะครับผม เพราะว่าผมต้องการคนที่ on ทุกวัน คนที่เล่นทุกวันนะครับผม เพราะว่าส่วนมากคนที่เข้ากิวผมมาเนี่ย เขาจะเข้ามารีไอดีนะครับผม คือแบบเข้ามาสุ่มแบบหาตัวละครที่เขาต้องการนะครับผม คือถ้าไม่ได้พวกเขาก็จะไปสร้างไอดีใหม่เลย เลิกเล่นไอดีนั้นไปเลยนะครับผม ซึ่งผมก็ ประสบปัญหานี้มานานพอสมควรละสำหรับกิวผมนะครับผม ผมก็สร้างกิวนี้มาประมาณตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแล้วนะ แล้วก็ผมก็ยังประสบปัญหานี้อยู่มาเรื่อยๆ มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็เลยแบบต้องการที่หาคนที่แบบ เล่นแบบ on ทุกวันช่วยกันตีบอสนะครับผม ก็ใครอยู่เซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดก็ขอฝากด้วยนะครับผมนะ ก็สามารถมาเข้ากิวผมได้นะครับผม โอเคไปละ บ๊ายบาย ขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ